ถ้ามาเจอคลิปนี้ ขอเวลาไม่นานให้รีบทำสิ่งนี้ก่อนจะสายเกินไป คุณโยมนะ ทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวการสูญเสีย การจากลา หรือว่าการพลัดพราก อยากจะฝากให้เราได้ข้อคิดว่า เราหนีไม่พ้น ที่เราทุกคนจะต้องพลัดพราก จากคนที่เรารัก จากคนที่เรารู้จัก ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ ไม่เราจากเขา เขาก็จากเรา เลยอยากจะฝากไว้ว่า ชีวิตที่เหลือต่อไปนี้ ให้เราใส่ใจ ให้ความสำคัญ ให้ความรัก ให้เวลากับคนที่อยู่ตรงหน้าเรา กับคนที่อยู่ข้างๆเรา กับคนที่แคร์เราให้มากๆนะ เพราะถ้าเวลาแห่งการพลัดพรากมาถึงจริงๆ เราจะได้ไม่เสียดายช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน เพราะเราได้ใช้เวลาช่วงนั้นอย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว แท็กถึงคนที่เรารักและหวังดีให้มาฟังคลิปนี้ด้วยกันนะ เจริญพร